อันเราอยู่หายทุกคนนะครับสวัสดีผม VR เด็กดอกกันเดิมนะครับ แล้วก็มาคลิปที่คุณคิดถึงนะฮะก็คลิปรีวิวรถนะฮะวันนี้นะเราจะมารีวิวคลิปตามหน้าปกเลยคือแบบเอ้ยไม่คิดว่าแบบแม่งจะ work ขนาดนี้แต่แบบพอได้ซื้อมาลองแล้วเหี้ยแม่ง work มากเลยนะนั่นก็คือเจ้า BMW M92 อันนี้ไม่รู้ว่าชีวิตจริงชื่ออะไรนะ แต่ว่าในเกมมัน M92 คือแบบเชี่ยวแม่งโคตรเจ๋งบอกเลยนะครับ ก็ เป็นรถคันหนึ่งนะที่ควรมีนะ ทางตรงก็แรง drift ก็ได้แถม drift ดีมากๆ คันนี้ แต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เอามา drift นะในคลิปนี้ ผมไม่ได้เอามาแต่งแบบขึ้นคลาส3คลาส4นะผมแต่งเดิมๆแล้วก็แต่งภายนอกให้มันสวยๆเฉยๆนะเนื่องจาก save ตังก่อนเอาที่บ้านเต็ม save ตังก่อนเพราะว่ายังรออัปเดต patch หน้าอยู่ยังหวังลมๆแรงๆว่ามันจะมีปอร์เช่เข้ามาให้กูซื้อ <laughs> อยากได้ปอร์เช่มากอะมันไม่มาสักทีอะยังหวังลมๆแรงๆอยู่ถึงทุกวันนี้ก็ รอมันไปรอต่อไปแล้วนี่ฮะมาแล้วเจ้า M92 เสียงแม่งโคตรเล้าบอกเลย คือแบบเสียงมันไม่ใช่ผู้ดีบี ไม่ใช่ผู้ดีเยอรมันแล้วแบบโหเสียงคือแบบเร้ามากนะ V8 คันนี้ไม่แน่ใจไม่ใช่ V8 ไหมเห็นเขาบอกว่าเป็น V8 อันนี้คือภายในของตัวรถนะก็คือแบบเดิมๆเลยคือแบบโบราณโบราณเลย <laughs> แต่ภายนอกก็ถือว่าแบบสวยนะสวยแบบ ก็สวยอะ่ะอันนี้คือแบบเดิมๆมาแบบอย่างนั้นเลยนะนี่เดี๋ยวผมจะลองขับ คือแบบนี่เห็นไหมนี่แค่เกียร์หนึ่งยังไม่ทำอะไรคือแบบเฮ้ยมัน drift ได้นะถ้าเกิดผมบอกเลยถ้าเกิดขึ้นคลาส3ผมว่าน่าจะเกียร์ผ่านด่าน street class 3ได้ ถ้าเกิดคลาส4ผมว่าน่าจะไหวแหละไหวแบบไหวเลยแหละด่าน drift นะน่าจะไหวคือแบบรถมันแบบ ดูแบบคุมง่าย drift ดีอ่ะอันนี้แบบ เดิมๆอะถ้าเกิดผมทำผมบอกเลยว่าทำได้แน่ คลิปนี้นะใครอยากเห็นคันนี้ไปอยู่ในด่าน drift หรือว่าไปอยู่ในด่านคลาส4นะขอ50ไลค์แล้วผมจะจัดให้เลย ถ้าเกิด50ไลค์ผมจัดให้เลยทั้งสองอันเลยระหว่างด่านทางตรงด่านคลาส4กับด่าน drift ผมจัดให้ ถ้าเกิดมันมา ถ้าเกิดถึง50ไลค์อ่ะขอแบบผมไม่ได้50ไลค์อ่ะไม่เยอะไม่เยอะแม่งไม่เคยมีคลิปไหนถึงเลยเต็มที่ให้เลย30-40ไลค์อ่ะ50ไลค์ไม่เคยถึง <laughs> หวังเยอะๆไว้ก่อนแต่ไม่แน่ผมอาจจะกลับมาทำเจ้าคันนี้ว่ามันแลดูคุ้มค่าที่จะทำนะครับโอเค body part นี้คือของ CBW เอาดูเรียบๆดูหรูดุดันแต่ผมไม่ชอบสปอยเลอร์ สปอยเลอร์มันใหญ่ไปนี่ของ R&T ถือว่าสวยนะอันนี้ไฟหน้ามัน bug นะครับนี่ไฟหน้าจริงๆต้องเป็นแบบนี้ R&T ถือว่าสวย เอาไปของ Speed Hunter อันนี้ก็ได้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ต่อไปของมิเชล โอ้โหฝากระโปรงมันช่างโหนกช่างนูนซะเหลือเกินนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดแต่งของเจ้า M92 นะครับโอ้โหเชี่ยโอ้ ถ้าเกิดไม่ติดว่ามันคือ80เหรียญทองผมเอาเลยนะ <laughs> ก็โอเคครับคลิปนี้ไม่ใช่คลิปนี้ดิโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแต่งสวยก่อนนะครับไป
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding.
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself.
ไงเชี่ยโคตรสวยเสียงโคตรเพราะโคตรเล้านี่ขนาดคลาส2มันยังตูดออกสะบัดได้ขนาดนี้นะ บอกเลยถ้าเกิดขึ้นคลาส3คลาส4แม่งเป็นรถ drift ดีๆนี่เองนะฮะแล้วก็ตามขนบธรรมเนียมเราฮะอันนี้คือเดิมๆครับผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับ เครื่องยนต์นะครับ อันนี้ผมเซตมาแค่ช่วงล่างนะฮะช่วงล่างก็ปีกนกแดงนะครับค้ำหลังแดงฮะแล้วก็สปริงแดงฮะแล้วก็ล้อเป็นมันให้มาเป็นขอบ19 Ultimate ขอบ19อยู่แล้วผมก็ขยายไซส์ข้างหลังเป็นใหญ่สุดแล้วก็ข้างหน้าเล็กลงมา3เบอร์เพิ่มมาจากของเดิมมาเบอร์หนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า M92 อันนี้คือผมมา test top speed โอ้โหเสียงคือแบบแม่งเร้ามากชอบเสียงแม่งมากเลยคือแบบแม่งโคตรเร้าเป็นรถที่แบบ จะนะ50ไลค์อ่ะกระทืบมา50ไลค์เดี๋ยวจัดให้ฮะรถ drift กับรถสนามเลยทำให้เลยคันนี้ คือชอบมากแล้วแลดูมันเป็นรถที่คุมง่ายมากๆนะ นี่เกียร์4ถ้าลากไป200แล้วนะครับ top speed อาจจะผิดหวังเล็กน้อยแต่ก็สมควรแล้วมันก็คลาส2อ่ะ ก็รับได้แหละนะคลาส2 ถ้าเกิดคลาส3คลาส4ผมน่าจะรู้300สำหรับเจ้าคันนี้นะอันนี้ไม่ถึงผม spoil แล้วว่าไม่ถึงนะแต่ดูเอาละกันมันจะเท่าไหร่มี6เกียร์นะครับทั้งหมด6เกียร์ ฮะ154อันนี้ผมต้องเชิญเกียร์ลงมาเพื่อจะเร่งประสิทธิภาพให้มันได้ top speed สูงสุดที่มันจะทำได้แล้วนะ272ฮะนั่นคือสูงสุดแล้วที่มันจะทำได้ <laughs> ครับผมนะฮะ272คือสูงที่สุดแล้วที่มันจะทำได้ในคลาส2นะคือคันอื่นคนอื่นอาจจะทำได้สัก275 276แต่ผมได้แค่นี้แหละก็ไม่ได้อะไรแล้วก็ part นี้คือแบบรู้สึกผิดหวังมากเลยแม่งรู้งี้กูทำเป็นแบบแต่งคลาส4ไปเลยดีกว่าไม่น่างกตังเลยแต่ก็ไม่เป็นไรฮะผมจะได้มีคลิปอื่นลงด้วยระหว่างรอเกมอัปเดตนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาลงด่านคลาส2ให้ดูด่านหนึ่งฮะด่านหนึ่งฮะใช่ครับมันมีแค่ด่านเดียวนั่นคือไอ้ด่านนั้นน่ะเห็นป่ะนั่นน่ะบลันเนอร์สักอย่างแหละมีแค่ด่านเดียวที่จะลงได้โอเคฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันในด่านไป โอเคครับแต่เข้ามาอยู่ในด่านแล้วเจอเจ้า Dodge Charger เจอ R35 คลาส2 R35 บ้านป้ามึงนะอยู่คลาส2ไอ้สลัดผักไอ้ข้างๆฝั่งซ้ายผมเทาๆนี่มันอะไรอะรุ่นอะไรผมจำไม่ได้นะมันจะเป็นรถของ The King อะ เราขับส้นตีนมากเลยอะ นี่ดูออกตัวถือว่าแรงนะเนี่ยดูดิแรงมากๆเลยนะ ดูแซงทุกคันแต่ไม่ทิ้งห่างนะครับอันนี้คือบอกเลยว่าผมไม่ได้ทำอะไรกับเครื่องยนต์นะช่วงล่างก็ช่วงล่างเดิมเปลี่ยนแค่ปีกนกอะอย่างที่บอกครับเปลี่ยนนกปรับองศา camber มุม toe พวกเอกแมอะไรพวกนี้ก็ปรับเล็กๆน้อยๆฮะไม่ได้ปรับไว้อะไรเยอะแยะนะครับ ก็ถือว่าปรับนิดเดียวแต่ว่ารถทำมาได้ดีมากเลยนะถือว่าแบบคุมง่ายออกตัวดีช่วงต้นกลางมาแต่ว่าช่วงปลายก็ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ก็ถ้าเกิดขึ้นคลาส4ผมว่าน่าจะโอเคเลยแหละสำหรับเจ้าคนนี้นะคลาส4คลาส5ดูดิการเข้าโค้งถือว่าหนึบนะหนึบนะความเร็ว200เข้าโค้งก็ไม่หลุดอ่ะถือว่าโอเคเลย นะเดี๋ยวดูจะดูโค้งข้างหน้านะ เห็นไหมหนึบมากเลยนะการเข้าโค้งอะตูดไม่ค่อยออกถ้าเกิดเป็น R34 เมื่อกี้คือแบบสะบัดยับนี่เข้าโค้งแบบคมๆ drift สวยๆมีคนบอกให้สอนทำอย่างนี้ก็ไม่รู้จะสอนยังไงมันต้องสอนยังไงอะมันเล่นไปเรื่อยก็ทำเป็นเองเมื่อก่อนก็ทำไม่เป็นนะผมก็ลองทำเรื่อยๆมันก็เป็นเองอะ <laughs> แต่อันนี้ผมไม่แนะนำให้ทำนะถ้าเกิดว่าไม่ได้นำขนาดนั้นนะเพราะว่ามันจะทำให้รถช้าเข้าโค้งธรรมดาง่ายกว่าเร็วกว่านะอันนี้แค่เท่ๆเฉยๆ สุดจัดประหลัดบอก อันนี้โค้งที่ผมพลาดนะผมพลาดเนี่ยเห็นไหมผมไม่ยอมสะบัดเนี่ยมันก็เลยไม่ไปให้ก็เลยแบบฝืนๆรถไปหน่อยนึง นี่ต้องเก็บในตัดไว้ก่อนเก็บในตัดไว้ก่อนเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดจะไม่มีใช้หน้าเส้น ปื๊ดโอ้โหนี่พลาดเลยไม่น่าลง2น่าจะอยู่3เมื่อกี้น่าจะแบบ เนี่ยเห็นไหมผมลง2ลงเพื่ออะไรวะ โดนแซงเลยผมพลาดนี่พลาดเองคือน่าจะปล่อย3มาปล่อยรถไหลมาผมไม่ได้ไปเชิญฝืนรถเลย ก็ลืมไงชินไงคิดว่ารอบมันไหวไงนึกว่ารอบยังไม่หมดโอ้โหแล้วตามไม่ทันแล้วด้วย เห็นไหมรอบปลายไม่ได้มาเยอะขนาดนั้นนะก็ไม่ทันไงที่โอ้โหที่2อะเสียดายมากโว้อันนี้คือผมพลาดเองถ้าเกิดผมไม่พลาดเมื่อกี้ไม่เชิญลงมาเกียร์2ผมน่าจะแบบ ได้ยาวเลยนะก็น่าจะได้ที่1แหละโอ้โหนี่พลาดเองก็โอเคและนี่คือทั้งหมดของเจ้า BMW M92 ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากๆคันหนึ่งนะใครที่ไม่ชอบ R34 ผมแนะนำคันนี้เลยเป็นรถที่ดีมากๆเดี๋ยว50ไลค์บอกเลย50ไลค์เดี๋ยว เอามาต่อแน่ๆคลาส4คลาส5เอาตั้งแต่คลาส3 4 5เลยจะมาแน่ๆแต่ตอนนี้ drift ทางตรงสนามมาหมดบอกเลยคือชอบมากๆนะแต่ต้องรอหน่อยนิดนึงนะฮะก็โอเคนะครับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถูกใจกดแชร์และแค่อย่าลืมกด subscribe นะคลิปหน้าอยากให้เป็นรถคันไหนก็เม้นบอกกันมาได้แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้คือคุ้มมากๆสำหรับคนที่จะซื้อนะครับก็ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บีบรอย